ถ้าคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่ทั้งแรง ดุดันดีไซน์พรีเมียม และขี่สนุกทุกวันบอกเลยว่าคลิปนี้คุณห้ามพลาด เพราะวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับหนึ่งในสกูตเตอร์ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ สี Matte Black ตัดแดงที่หลายคนกำลังเล็งและถามหามากที่สุด มันไม่ใช่แค่สกูตเตอร์ธรรมดาแต่คือความลงตัวระหว่างความสปอร์ต เทคโนโลยีและความคุ้มค่าในคันเดียว สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thai Auto Review Official ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาดูช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆที่เรานำมาให้คุณก่อนใคร Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันกว่าเดิมอย่างชัดเจน โทนสี Matte Black ผสมกับลายกราฟิกสีแดงให้ความรู้สึกสปอร์ตเท่และพรีเมียมมาก ตั้งแต่เห็นครั้งแรกก็รู้เลยว่านี่คือสกูตเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่ ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวรถมีเส้นสายที่ดูแข็งแรงและปราดเปรียวในเวลาเดียวกัน หัวใจหลักของ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ คือเครื่องยนต์ อี เอส พี บวกขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำเครื่องยนต์ตัวนี้ให้พละกำลังที่แรงขึ้นอย่างรู้สึกได้ อัตราเร่งต้นมาดีมากบิดติดมือเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการขี่ทางไกล ความเร็วปลายทำได้ดีขี่แซงมั่นใจและยังประหยัดน้ำมันตามสไตล์ Honda ระบบช่วงล่างของ Click หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ได้รับการปรับปรุงให้ขี่นุ่มและมั่นคงมากขึ้น โช้คหน้าเทเลสโคปิกและโช้คหลังเดี่ยวที่รองรับน้ำหนักได้ดี ไม่ว่าจะขี่คนเดียวหรือซ้อนสองก็ยังให้ความรู้สึกมั่นใจ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าพร้อม เอ บี เอส ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกกระทันหัน ส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกที่ใช้งานได้ดีในชีวิตประจำวัน ตำแหน่งท่านั่งถือว่าสบายมากเบาะกว้างนั่งไม่เมื่อยง่ายพื้นที่วางเท้ากว้างขี่นานๆก็ไม่อึดอัดใต้เบาะมีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายเหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะไปทำงานไปเรียนหรือออกทริปสั้นๆ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลชัดเจนทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและไฟเตือนต่างๆใช้งานง่ายมองเห็นชัดแม้ในที่แดดแรงนอกจากนี้ยังมีระบบกุญแจอัจฉริยะ Smart Key เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งาน Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ สี Matte Black Red รุ่นนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการสกูตเตอร์ที่ดูสปอร์ต มีความแรงแต่ยังคงความประหยัดและความทนทานตามมาตรฐาน Honda ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยทำงานนักศึกษาหรือคนที่ชอบรถเท่ๆใช้งานได้ทุกวันรุ่นนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน ถ้าคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนสกูตเตอร์คันใหม่ หรือกำลังมองหารถที่ขี่สนุกดูดีและคุ้มค่า Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และในคลิปนี้เราจะพาคุณดูรายละเอียดแบบเต็มๆ เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe ให้กับช่อง Thai Auto Review Official เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ